watch're away s สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันในเกม d e w s Horner สำหรับ d h i s Horner ในภาคแรกเป็นภาคที่ได้รับขนานนามว่ามีเนื้อเรื่องที่ดีที่สุด ทั้งในด้านบทของตัวละครความซับซ้อนของเนื้อเรื่องจะเป็นจริงอย่างที่เคยถูกเล่าขานหรือไม่ไปรับชมพร้อมๆกันครับเริ่มต้นตัวเกมจะเกินถึงเมืองดันวอร์เมืองที่ถูกรุกระบาดที่มีหนูเป็นผหานำโรค จนนำให้เมืองใกล้เข้าสู่การล่มสลายจัสมินโควินเจ้าเมืองดันวอร์สั่งให้โควอเดินทางไปะะต่างเมืองเพื่อหาวิธีแก้ไขโรคระบาดหลายเดือนผ่านไปถึงเวลาที่โควโวกลับมาเมืองดันวอร์อีกครั้ง The will for your news, เป็นที่น่าเสียดายการกลับมาของโคโวในครั้งนี้ไม่ได้นำพาวิธีการแก้ไขโรคระบาดนี้มาด้วยเพราะโรคระบาดนี้ไม่เคยเกิดขึ้นที่ใดมาก่อนหลอดลีเจนส์ คุณนางชั้นสูงจึงเสนอให้สร้างเขตกักกันพื้นที่ที่มีผู้ติดเชื้อขึ้นมา,มาเจ้าเมืองจัสมินไม่เห็นด้วยกับการกระทํานี้เพราะจะส่งผลให้ผู้ติดเชื้อและผู้ไม่ติดเชื้ออาศัยอยู่ร่วมกันสุดท้ายอาจจะส่งผลให้ผู้ไม่ติดเชื้อติดเชื้อได้ในที่สุด y q y o will save them from the plague if we can, all of them. Very well. We will not speak of this again. Mother, Corvo is back. Thank you, Emily. Leave us, please. As you wish, Your Majesty. What news Follow have you brought? Me, we I hope that one of the other cities had dealt with this before, knew of some cure. แต่เกิดเหตุไม่คาดคิดขณะที่โคโวลกำลังรายงานผลจากการที่เขาเดินทางไปยังต่างเมืองมีกลุ่มนักฆ่ามารอบฆ่าทำร้ายจัสมินและลักพาตัวเจ้าหญิงเอมิลี่ไป Corvo, thank you. If you hadn't been here, no more, not again, Mommy! No! Get away from her! Corvo! <sighs> oh, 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 mommy! Oh. Get away! Corvo! Corvo, it's all coming apart. Fine. only' know dot re the what to what และในเวลาต่อมาทหารที่เข้ามาที่เกิดเหตุได้เข้าใจผิดว่าโคโวนั้นคือฆาตรกรผู้ที่สังหารจัสมินเจ้าเมืองโคโวได้ถูกทรมานและถูกบังคับให้สารภาพว่าเป็นฆาตรกรแต่ก็ไม่สำเร็จเพราะโคโวนนั้นไม่ยอมรับเพราะนั่นไม่ใช่สิ่งที่เขากระทำ ทำให้เขาถูกตัดสินประหารในรุ่งเช้าของอีกวัน This outs the man some for ซึ่งผู้ที่อยู่เบื้องหลังของแผนการทั้งหมดนี้ <c oughs> นั่นคือหลอดลีเจนและแคมเบลเป็นคุณนางระดับสูง <c oughs> ที่ต้องการขึ้นมากุมอำนาจ <c oughs> แทนเจ้าเมืองเดิมได้วางแผนการทั้งหมดนี้ <c oughs> เพื่อสร้างภาพให้ชาวเมืองเห็นว่า <c oughs> ทั้งคู่คือผู้ที่สามารถจับกุมฆาตกร <c oughs> ผู้ที่ฆ่าเจ้าเมืองได้ <c oughs> And that's where we come in. There was nothing personal in this. Even though you almost sank our plans. But it turned out well. You were in the wrong place at the right time. And someone has to take the fall. Goodbye, Corvo. God! Take him back to his <laughs> cell. มีคนได้นําถาดอาหารที่ใส่กุญแจเพื่อการหลบหนีออกจากคุกพร้อมกระดาษที่ใส่ข้อความให้หลบหนีอีกทั้งระบุเส้นทางหลบหนีไว้ด้วยปลายทางของการหลบหนีคูโวได้พบชายคนหนึ่งซึ่งชื่อว่าซาเมลและเรือที่ใช้หลบหนีทั้งคู่ได้เดินทางมายัางโรงงานร้างที่ตั้งอยู่ในเขตโรคระบาด Anton Corvo responsible for the murder of our fair empress, and the disappearance of Emma. over here I'm Samuel and I work for some good people who want very much to meet you. they said you'd come out here but I could still hardly believe it. I'll take you to meet them just down the river from here. ณปลายทางการเดินเรือโคโวได้พบุณนางอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งยังพักดีกับเจ้าเมืองเดิมและได้ตั้งตัวเป็นประปักกับลอดรีเจนโดยมีผู้นำก็คือแฮฟล็อกแผนการคือต้องการช่วยเจ้าหญิงเอมิลี่กลับมาและโค่นลมอำนาจของลอดรีเจน r ต d ว o n ันน I represent the nobility in our little group, but we all act as equals here at the Hound Pits pub. This is a momentous occasion, Corvo. I'm going to come out with it. We've been building a coalition of loyalists aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne. At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned as Empress. We've got big plans, but we can't do any of it without you. We need your skills, your ability in a fight, and in helping us. ในภารกิจมากมายที่วางแผนโดยกลุ่มแฮฟล็อกให้เราดำเนินการนั้น <All S 2> เราจะได้รับการสนับสนุนในเรื่องอุปกรณ์พิเศษจากเบรโดสุดยอดนักประดิษฐ์และซาเมลผู้มีความเชี่ยวชาญในการเดินเรือและคอยทำหน้าที่พาเราไปยังสถานที่ต่างๆในการดำเนินภารกิจ Lens out of the line. There. Better now? I could create more for you. Upgrades for your gear, weapons, munitions. But our situation here is desperate. Scavenge the city for valuables and I will resell them on the black market. That should give us the money to craft the things you need. <coughs> ที่เป็นเจ้าแห่งศาสตร์มืดที่อยากเข้ามาช่วยเหลือพร้อมทั้งมอบพลังพิเศษให้กับโคโวโดยที่หลังมือของเขาได้มีสัญลักษณ์พลังนั้นด้วยหลังจากตื่นขึ้นมาโคโวได้สำรวจตัวเองและพบว่าหลังมือของเขามีสัญลักษณ์ต้องคำสาบนั้นอยู่ทำให้เขาได้ตระหนักว่าเขาได้รับพลังพิเศษนั้นจริง I the outsider and this is am and mark. my the There are forces in the world and beyond the world. Great forces that we call magic. And now, these forces will serve your will. Use this newfound power. My gift to you. Come find me. ภารก,กิจแรกของเราคือจัดก,การกับแคมเบลระหว่างที่ดําเนินภารก,กิจนั้นทําให้เราได้รู้ว่าเจ้าหญิงแอมเบลีถูกลักพาตัวไปไว้ที่ไหนเ oh, พราะแคมเบล <Campbell S 1> คือผู้นําตัวเจ้าหญิงไปแอบซ่อนไว้ในที่ที่มีชื่อว่าโกลเด้นแคทซึ่งเป็นซ่องสู่เพนีอยู่ในเมืองดันบอสนั่นเอง My men, your overseers, a few whores, maybe a little too much ale. One harmless prank with a runaway chicken, and ten minutes later, Trever's Alley is a sea of blood and teeth. I can't allow you to. Oh, oh no. This can't be happening. Who's done this? What on earth are you talking about? No time, no time. Listen carefully. You must. I instruct the Lord Regent to burn the Black Book. Understand? Burn it! What Black Book? What do you mean? And, t h วุ่นนั่นแล้ว e ายแ s s i คุณไร้สาระไ e ้สาระฉัน you! Guards, get in here! หลังจากที่ได้ข้อมูลมาเราจึงบุกไปยังโกลเด้นแคทเพื่อไปช่วยเจ้าหญิงแอมเบรลี่ออกมา ในภารกิจที่สองจะแบ่งเป็น2ช่วงย,ย,ย่อยในช่วงที่1เราต้องเข้าไปลักพาตัวศิลปินเอกชื่อดังนามว่าเอนทอลสุาลอฟ เพราะสุ卡尔ฟไม่ได้มีดีแค่เรื่องวาดภาพเขาสามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์สุดล้ำสมัยได้และที่สำคัญเขามีข้อมูลล้ำในเรื่องผู้สนับสนุนตระกูลหลอดดีเจนที่มีนามว่าตระกูลบอย ในช่วงที่สองของภารกิจหลังจากที่ได้รีดข้อมูลจากโซโครลอฟได้สำเร็จทำให้เราได้ทราบว่าอีกไม่นานจะมีงานราตรีในตระกูลบอยซึ่งเราสามารถเข้าไปร่วมงานโดยที่ไม่มีใครสงสัยได้เพราะธีมของงานเป็นการสวมหน้ากากและภารกิจของเราคือต้องเข้าไปลักพาตัวเลดี้บอยซึ่งนางเป็นสตรีคนสนิทของลอร์ดรีเจนต์ และยังเป็นผู้สนับสนุนคนสําคัญด้านการเงินอีกด้วยหากเราสามารถดําเนินภารกิจในครั้งนี้ได้สําเร็จจะเป็นการตัดกำลงังครั้งสําคัญของไฟล์ลอรีเจนไปนั่นเอง

Cadê o... ภารกิจการค้นล้มหลอดลีเจนดำเนินการไปได้อย่างงดงามและในคำคืนแห่งการฉลองชัยชนะระหว่างโคโวและขุนนางที่สนับสนุนเฝ้าหญิงเอมมลี่นั้นเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นเพราะโคโวได้ถูกวางยาพิษในเครื่องดื่ม The armed forces will do their job. Martin has control of the overseers, and you, Trevor, do whatever it is you do with Martin. That's Lord Trevor Pendleton to you. To Corvo, the man who served to change the course of history. To Emily Colk, and the new dawn rising for Dunwall and the Empire. Have you given Emily much spiritual education? The Seven Strictures. Samuel, they move like you've been drinking. Did the poison work its magic? Is he dead? Bit better it better have worked. It cost me a month's profit. และผู้ที่วางยาพิษนั่นคือเหล่าคุณนางที่คอยช่วยเหลือเรามาตลอดพอแท้ที่จริงแล้วเหล่าคุณนางเหล่านี้ก็ต้องการขึ้นมากุมอำนาจสูงสุดไม่ต่างจากหลอดดีเจนเขาเพียงแค่ใช้เรา เป็นเครื่องมือในการกำจัดหลอดรีเจนต์เพียงเท่านั้นเอง Emily Samuel? ถึงแม้โคโฮวจะโดนวางยาพิษแต่เขาก็ไม่ถึงกับตายเพราะยาพิษนั้นถูกใส่ในเครื่องดื่มของเขาแค่เพียงเครื่งเดียว สาเหตุนั้นมาจากผู้ที่ถูกสั่งการให้วางยาพิษนั่นก็คือซาเมลหรือคุณขอบอของเรานั่นเองแต่ด้วยความที่ซาเมลเห็นว่าโคโวซึ่งมีความจงรักภักดีอย่างแท้จริงต่อเจ้าหญิงแอมบิลลี่เขาจึงไม่สามารถฆ่าคนดีอย่างโคโวได้และนำตัวโคโวขึ้นเรือทั้งที่สภาพร้อนแรงอย่างนั้นเอง most next sense. makes the the sleeps if you're lucky you'll wake up and find your way out of this doomed city if not well goodbye this is the one who was with the empress when she died โคโวในสภาพถูกวางยาพิษต้องเผชิญหน้ากับชะตากรรมที่ไม่คาดคิดเมื่อเรือมุ่งหน้าจะไปยังสถานที่ที่เดวอาศัยอยู่เดวก็คือผู้ที่เป็นนักฆ่าที่เข้ามาลอบฆ่าจัสมินในตอนต้นเรื่องนั่นเองและทำให้โคโวต้องถูกจับกุมไว้ในครุกอีกครั้ง ภารกิจครั้งใหม่ของโคโว่นั่นคือการหลบหนีออกจากคุกโดยที่ระหว่างการหลบหนีจะต้องสู้กับเหล่านักฆ่าจนในที่สุดก็ได้มาพบกับเดาการต่อสู้ระหว่างโคโวและเดาเป็นไปอย่างดุเดือดสุดมันและสุดท้ายผู้ที่ได้รับกลุ่มชัยชนะนั่นก็คือโคโวในตรงนี้ตัวเก็บใหญ่ผู้เล่นสามารถเลือกได้ว่าจะปล่อยเดาไป เลยจะฆ่าดาวน์ลงตรงนี้ I have one more surprise for you. I ask for my life. When I killed your empress and took her daughter, something broke inside me. I've had enough killing. So my life is in your hands. ในเวลาต่อมาครูวได้กลับมาที่ฐานปฏิบัติการเก่าของเขาอีกครั้งในครั้งนี้เขาได้รวบรวมผู้ที่ยังอยากสนับสนุนเขาอยู่ไม่ว่าจะเป็นโซคลอฟเปรโดและซามลหลังจากที่ได้รวบรวมคนและเครื่องมือมาจนครบแล้วเขาได้ลอบบุกเข้าไปที่ตั้งใหม่ของกลุ่มแฮฟล็อกและจัดก,การกับกลุ่มนี้ทั้งหมด Oh, I That bastard stuck me in. I should have killed them all when I. None oh, so bad. Got that damn cool Corvo. Corvo, I knew you would get here. <laughs> ในช่วงสุดท้ายหากเราสามารถจัดการกับกลุ่มแฮฟล็อกรวมทั้งช่วยเหลือเจ้าหญิงเอมิลี่ได้อย่างปลอดภัยตัวเกมจะนำเราเข้าสู่ฉากจบแบบ g ูด d อ n ดิ้งหรือฉากจบที่ดีที่สุดนั่นเอง now corvo is racing towards ready to dash it all to bits corvo i always knew you would come you're my hero the others are all dead aren't they that's alright because i was going to have them killed anyway i am going to be empress so ends the interregnum And now, Emily called when the first. take now when mothers will Emily the her first งานเฉลิมฉลองแต่งตั้งให้เจ้าหญิงเอมิลี่ขึ้นเป็นเจ้าเมืองคนใหม่ได้เกิดขึ้นแล้วคุณนางได้ร่วมแสดงความยินดีในงานครั้งนี้ในเรื่องโรคระบาดเ r รโดและโซคาลอฟได้ช่วยกันคิดคุณยาและวัคซีนจนนำพาเมืองรอดพ้นจากโรคระบาดได้สำเร็จและหลังจากนั้นโคโวได้อยู่เคียงข้างและคอยปกป้องเจ้าหญิงเอมิลี่ So it is, with the passing of the plague and emily's ascension comes a golden age brought about by your hand and decades hence when your hair turns white and you pass from this world, Empress Emily, Emily the Wise, at the height of her power, will lay your body down within her mother's great tomb. Because you are more to her than royal protector. Farewell, Corva. Oh, the big and the small well, the they stand, well, the harder they fall. We we'll live for today, but we we'll die for the next